สวัสดีครับ เอฟ ซี สิงห์นะครับ วันนี้เรามาชมอีกหนึ่งวัน วันนี้สิงห์นำ พระนางพญาปีหนึ่งสี่ของอาจารย์ถนอม เป็นกุวัดนางพญา ณ วันนี้เนี่ยที่สิงห์นำมาเป็นวิดีโอนี้หรือไลฟ์สดนี้ให้เพื่อนชมกันเนี่ย เนื่องจากว่าเป็นเนื้อผงอิทเจนะครับ เพราะฉะนั้นเนื้อผงอิทเจเนี่ยหาชมได้ยากแล้วก็หายาก นะครับ เป็นสุดยอดเลยนะครับเป็นราคาในจำนวนเขาเรียกว่าเนื้อของพระนางพญาปีหนึ่งสี่เนี่ย เนื้อนี้จะเป็นเนื้อที่มีราคาสูงที่สุดนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เราไปชมรายละเอียดกันก่อนนะครับว่า ผมเคยพูดให้เพื่อนๆฟังแล้วนะครับว่าไปหลายเทค ว่าพระนางพญาปีหนึ่งสี่เนี่ยของอาจารย์ถนอมกุวัดนางพญา แล้วก็ เป็นรุ่นที่สร้างวัดนางพญานะครับ รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นพิเศษอย่างหนึ่งที่มี เขาเรียกว่ามีพิธีพุทธาภิเษกเนี่ยออกเสียงกระจายตามสายทั่วไปนะครับของละแวกนั้น แล้วก็พระเกจิหนึ่งร้อยแปดรูปเนี่ยเป็นการปลุกเสกสามวันสามคืน เพราะฉะนั้นแต่ละท่านเนี่ยดังๆทั้งนั้นนะครับ ข้อมูลรายละเอียดทั่วไปเนี่ย เพื่ <coughs> อนๆไปหาดูในอินเทอร์เน็ตได้นะครับ เพราะเนื่องจากว่า สิงห์พูดไปหลายครั้งแล้ววันนี้จะเอาคร่าวๆให้ฟัง แต่ก่อนอื่นเนี่ยรุ่นนี้ดำเนินการทั้งหมดเนี่ยนะครับดำเนินการจัดสร้างเนี่ยหรือว่าเริ่มโครงการเนี่ย นะครับเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมสองห้าหนึ่งสองเวลา เก้านาฬิกาสิบสองนาที เป็นปฐมฤกษ์ตาม เขาเรียกว่าตามดวงตาพระฤกษ์ที่สร้างอุโบสถ ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเราเนี่ยพระราชทานให้ เพราะฉะนั้นการประกอบพิธีเนี่ย นะครับ ก็เริ่มทำการเขาเรียกว่า เตรียมข้อมูลในการทำจนในมีการสร้าง แล้วปลุกเสกจริงๆคือวันที่สามสิบมกราคมสองห้าหนึ่งสี่ นะครับในวิหารนะครับนี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ เข้มขลังมาก ผมบอกเลยครอบครัวสิงห์เลยครับท่านไหนที่ยังไม่มีนะครับ ตอนนี้ยังเก็บได้เก็บเลยนะครับแล้วรุ่นนี้เนี่ยเป็นเป็นพระนางพญารุ่นที่เขาเรียกว่า มีดวงตาพระฤกษ์ที่ในหลวงรัชกาลรัชกาลที่เก้าของเราเนี่ยพระราชทานให้เพราะนั้นเมื่อปีย้อนไปประมาณสัก หกสิบปีที่แล้วสมมุตินะครับประมาณการดีกว่าอ่ะหกสิบปีที่แล้วเพราะสองห้าหนึ่งสี่ตอนนี้ก็สองห้า ความทันสมัยเข้ามาแล้วนะครับในการกดแม่พิมพ์ในการดวงตาพระฤกษ์ที่หลายๆท่านเนี่ย ได้เห็นเดี๋ยวจะเห็นด้านหลังของวิดีโอนี้ ดวงตาพระฤกษ์เนี่ยเพื่อนนึกถึงความเป็นจริงนะครับสร้างจากเนื้อโลหะ มีความแกะคมชัดลึก เพราะนั้นดวงตาพระฤกษ์เมื่อปั๊มลงไปเนื้อผงหรือเนื้อดินก่อนที่ทำการนำไปเผาเนี่ย มันต้องมีความคมชัดจริงไหมเพื่อน นะครับ และสำหรับรุ่นนี้เนี่ยมีการพบเจอหรือว่ามีการแตกกุอีกนะครับจึงออกมาให้เพื่อนๆได้เห็นกัน ในการชมกันนะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ที่พบเจอประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ตอนนี้เรากลับไปถามว่า <coughs> เนื้อรุ่นนี้เนี่ยเนื้อผงอิทธิเจเนี่ยเป็นเนื้อที่เนื้อผงขาวๆเนี่ยผงอิทธิเจมาไงก่อนอ่ะนะเราต้องไปทำความเข้าใจ แล้วเรียนรู้ไปด้วยกันก่อนนะครับ เนื้อผงเนี่ยนะครับเพื่อนๆตามสูตรเลยเนี่ยเขาเรียกว่านะครับ เป็นเนื้อปัทมังนะครับโดยนำมวลสารต่างๆ เขาเรียกว่าเกี่ยวกับ พืช ว่านต่างๆที่มีความ ขลังในสมัยโบราณนะครับ โดยการนำมาเผา นะครับ ตามประวัติที่เราก็พอหากันได้แต่สิงห์ก็นำมาให้เพื่อนได้ชมกันคร่าวๆนะครับเป็นว่านต่างๆทั้งนั้นเลย นะครับเป็นผงอื่นๆอาจจะผงมวลสารผงอะไรต่างๆที่ท่านเก็บไว้นะครับแล้วก็ว่านว่านนางฝักนะครับว่านเพชรน้อยว่านเพชรใหญ่ว่านเพชรกับนะครับเศษพระชำรุดใบลานประคำคัมภีร์ทุกอย่างเนี่ยนำไปเผารวมกันแล้วตั้มลงไป เมื่อเสร็จเรียบร้อยพอแห้งปุ๊บนำมาปั้นเพื่อนๆปั้นเป็นเขาเรียกว่าสมัยก่อน นะครับก็เรียกว่าช็อกถูกไหมครับ เขาก็ปั้นมาเป็นแท่ง เมื่อได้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 ออกมาเป็นเป็น เป็นแท่งแล้วเนี่ยนะครับ ผงทั้งหมดที่ที่การทำการเผาเพื่อนเขาเรียกว่าผงอิทธิเจ นะครับนำมาเป็นปั้นเป็นแท่งช็อก เขียนสูตร พระเวทต่างๆแล้วแต่ครูบาอาจารย์แต่ละท่านที่มีความถนัดด้านไหน <coughs> จะมากหรือน้อยนะครับ โดยการมาเขียนเข้ากระดานชนวนเนี่ย โอ้โหผมว่าไม่รู้กี่ร้อยกี่พันเที่ยวเขียนลบเขียนลบจนเก็บเนื้อผงขึ้นมาเขาเรียกว่าผงอิทธิเจ เนี่ยเป็นผงที่เพื่อนเห็นอยู่เพราะฉะนั้นพระนางพญารุ่นนี้เนี่ยเป็นเนื้อผงอิทธิเจที่ ผมก็ ไม่แม่นเรื่องว่า ร้อยองค์พันองค์ปั๊มหนึ่งองค์หรือไว้บนยอดไห ยอดแต่ละถังแต่ละไหที่ฝังอยู่นะครับแต่เป็นเนื้อผงที่มีความชำรุดง่าย <coughs> ไม่เหมือนเนื้อดิน เดี๋ยววันนี้สิงห์จะมีให้ชมนะครับทั้งเนื้อผง ทั้งเนื้อดินนะครับ ที่เผาแล้วแก่ผงอ่ามีหลายหลายรูปลักษณ์วันนี้ให้เพื่อนได้ชมกันแล้วกระจ่างและชัดเจน เพื่อนๆดูดวงตาพระฤกษ์นะครับด้านหลังที่เพื่อนเห็นอยู่นี่คือความคมชัดของดวงตาพระฤกษ์เดี๋ยวท้ายรายการสีสิงห์จะบอกให้เลยว่า ตำหนิ พระนางพญาปีหนึ่งสี่ดูอย่างไรแท้ดูอย่างไรไม่แท้นะครับตอนนี้เนี่ย เราไปชมภาพโดยรวมกันก่อนนะครับว่านี่คือพระนางพญาปีหนึ่งสี่ นะครับของอาจารย์ถนอม จังหวัด พิษณุโลกเป็นกุวัดนางพญานะครับแล้วเป็นเนื้ออิทธิเจนะครับที่ผม บอกกล่าวเพื่อนๆไปเพราะนั้นเป็นเนื้อ พระที่ หายากมากนะครับ ผงอิทธิเจเนี่ยหรือผงสีขาวเนี่ยหรือดินที่ เผาจนขาวเนี่ยบางตำรานะครับ เขาเรียกว่า บ่งเขียนไว้สองอย่างปัจจัยนะครับปัจจัยปัจจัยดีกว่าปัจจัยที่ทำให้เนื้อพระที่เป็นสี ของเนื้อพระที่เผาดินเผาหรือเนื้อพระ ผงก็แล้วแต่ที่เป็นสีขาวเนี่ยมีอยู่สองอย่างปัจจัยแรกคือ อิทธิวัตถุที่สร้าง นะครับ บางท่านก็เรียกอิทธิฤทธิ์ก็ได้นะครับสองปัจจัยต่อมาคืออุณหภูมิในการเผา นะครับจึงทำให้เราเห็นเนื้อผงสีขาว นะครับนี่คือด้านหน้านะครับเดี๋ยวเราไปชมพระองค์จริงกันเลยนะครับเราจะได้ เข้าใจและชมไปพร้อมๆกัน นะครับ นี่คือพระนางพญานะครับเป็นเนื้อผงอิทธิเจนะครับ ดูง่ายครับถ้าเนื้อผงอิทธิเจเนี่ยแล้วคราบ ที่เพื่อนเห็นอยู่เนี่ยก็คือคราบกุที่ยังติดอยู่นะครับ เนื้อผงอิทธิเจนี่ไม่ได้นำไปเผานะครับ วางหรือบรรจุลงไปในกุเลยเพราะฉะนั้นสภาพที่เราเห็นอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นสภาพที่สมบูรณ์ความหนาความใหญ่เนี่ยนะครับจะใหญ่กว่า นะครับ เนื้อดินที่เผาเพราะเนื้อดินที่เผาเนี่ยมีการหดตัวกันนะครับแล้วเนื้อผงอิทธิเจองค์นี้เนี่ยที่เพื่อนเห็นอยู่เนี่ยนะครับ มีลักษณะความคมชัดลึกนะครับรอยตัดด้านข้างเห็นแน่นอนที่ของมีคมที่ตัดออกไปเห็นไหมครับลักษณะอันนี้คือพิมพ์สังกติ รุ่นนี้จะสร้างไว้สองพิมพ์นะครับ ปีหนึ่งสี่ครับมีแค่สองพิมพ์เพื่อนๆพิมพ์สังกติกับพิมพ์เข่าโค้งนะครับ วันนี้สิงห์นำสังกติมาให้ดู เพราะจริงๆอยากจะให้ชมจริงๆเนื้อผงอิทธิเจเนี่ยผมมีอยู่ไม่เยอะจริงๆเลยน้อยมากๆเอาแต่ว่า ในตัวผมผมว่าผมมีไม่เกินยี่สิบองค์ นะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวท้ายรายการใจเย็นๆเดี๋ยวสิงห์จะบอกรายละเอียดให้วันนี้เรามาให้เข้าใจกันก่อนนะครับว่าแล้วทำไมถึงรู้ว่าเป็นพระแท้ทำไม บางรายการบางช่องที่ไลฟ์ นะครับไม่เคยเห็นเลยเนื้อผงที่เจเพราะไม่มีเพื่อนเพราะมันเป็นพระที่เขาเรียกว่าถ้าเก็บไว้ไม่ดีเนี่ยเพื่อนพังหมดเสียหายแน่นอนเนื้อผงเพื่อนๆก็เข้าใจนะครับและสมัย ห้าสิบกว่าปีที่แล้วหกสิบปีที่แล้วเนี่ยปัญหาว่ายังความสมบูรณ์ในการจัดสร้าง การใส่น้ำมันตังอิ้วเนี่ยยังน้อยนะครับจึงทำให้เนื้อพระนี่มีการบุบสลายได้เสียหายได้นะครับ ลักษณะก็คือเหมือนพิมพ์สังกติทั่วไปเห็นไหมครับมีความคมชัดลึกด้านข้างเห็นรอยตัดไหมของของมีคมเนี่ย นะครับเนี่ยคมนะครับเหมือนสันมีดเลยนะครับ และด้านหลังนะครับ ดวงตาพระฤกษ์เห็นไหมครับชัดเจนนะครับสำหรับนี่คือเนื้อผงอิทธิเจนะครับเพื่อนๆ ทีนี้เรามาดู เนื้อผงที่แก่ผงโดยดำดินเนี่ยและแก่ผงก็จะออกมาอีกรูปลักษณ์หนึ่งอ่ะอย่างองค์นี้ อันนี้คือเขาเรียกว่าแก่ผงเพื่อนๆ แก่ผงนะครับเนื้อออกสีขาวนะครับ อย่างเงี้ยก็มีการเผาที่ได้ที่นะครับ บางท่านที่ไม่รู้ก็คิดว่าเนื้อผงที่เจจริงๆไม่ใช่นะครับเพราะเนื้อผงที่เจเนี่ยเนื้อจะออกมาแบบนี้ ผมให้เพื่อนดูใกล้ๆครับเนื้อเนี่ยถ้าส่ององค์จริงเนี่ยจะเห็นชัดเจนแล้วความหนาใหญ่เพื่อนดู เห็นไหมครับจะหนากว่ากันเพราะเนื่องจากว่าไม่ได้โดน ไฟในการเผานะครับเพราะฉะนั้นพระนางพญารุ่นนี้เนี่ยนะครับสำหรับ เนื้อผงที่เนื้อดินอ่ะเมื่อกี้พอเนื้อผงแก่ผงใช่ไหมแล้วก็ก็ไล่ตามดับในการเผา นะครับองค์นี้ก็แก่ผงแต่โดนไฟเยอะเห็นไหมครับด้านหลัง มีคราบน้ำมันตังอิ๋วดันมาเพราะมีการชุบน้ำมันตังอิ๋วรุ่นนี้นะครับเพื่อให้สภาพเนี่ยคงทนนะครับและอยู่ได้เห็นได้ชัดเจนถึงทุกวันนี้นะครับ สำหรับเนื้อดินที่เผาได้ที่เพราะฉะนั้นการเผาไฟเนี่ยอย่างที่ผมบอกในแต่ละเตาในแต่ละการเผาแต่ละครั้งเนี่ยมีลักษณะไหลรูปลักษณ์ออกมาพระเนื้อดินเนี่ยนะครับทุก เกจิ จะมีทั้งเนื้อเขาเรียกว่า เขียวมอเขียวเข้ม นะครับสีพิกุลนะครับเนี่ยการบิดโค้งอยู่ที่การโดนไฟของแต่ละเขาเรียกว่าแต่ละชนิดผมกำลังให้เพื่อนดูนะครับดูให้หลายๆแบบองค์ไหนที่แก่ไฟเยอะองค์ก็จะเรียวเล็กลง เห็นไหมครับองค์นี้นิดเดียวเห็นไหมครับ เนี่ยเพราะอะไรเพราะมีการแก่ไฟหรือโดนไฟเยอะสำหรับองค์ที่โดนไฟเยอะๆเลยเนี่ย เนี่ยอยู่ๆขอบเขาเรียกว่าขอบเตาที่โดนควันโดนอะไรก็แล้วแต่ก็จะเรียวเล็กเห็นไหมครับ แห้งเหลือนิดหนึ่งนะครับนี่คือพระนางพญาปีหนึ่งสี่นะครับ พิมพ์สังกติของอาจารย์ถนอมเนี่ย ตามรูปลักษณ์ที่เพื่อนเห็นแต่นี้ เรามารายละเอียดกันว่า ทำไม ถึงบอกว่า รุ่นนี้หรือเนื้อนี้มีนะครับผมจะให้เพื่อนดู นะครับเมื่อกี้ผมบอกเพื่อนแล้วครับนะครับว่าดวงตาพระฤกษ์เนี่ยเพื่อน ดวงตาพระฤกษ์เนี่ย เป็นการทำโดยในหลวงในรัชกาลที่เก้าเนี่ยพระราชทานให้เนี่ย เพื่อนๆนึกถึงความเป็นเป็นไปได้หรือความเป็นจริงว่าดวงตาพระฤกษ์เนี่ยต้องคมชัดไหม เป็นไปได้ไหมว่าทำมันเลือนๆปั๊มลงไปไม่ชัด เป็นไปไม่ได้เพื่อนต้องชัดเจน แล้วนี่องค์นี้คือเนื้อ ดินเผานะครับครับแต่ส่วนองค์นี้เนี่ย คือเนื้อผงอิทธิเจนะครับนี่อีกหนึ่งองค์ทีนี้ผมมานำเทียบเพื่อนๆดูว่าเพื่อนๆดูดวงตาพระฤกษ์นะ ดูไปพร้อมกันนะครับเห็นชัดหรือไม่ชัดนะครับนี่เพื่อนๆเห็นไหมครับ วงกลมรีกดลงไปเนี่ยไม่ต้องลึกมากหรอกครับเพราะมีความคมชัดลึก แต่ของที่ทำขึ้นมาใหม่หรือเนื่องจากว่าดวงตาพระฤกษ์ที่ไม่ชัดเนี่ยต้องกดกดลงไปให้ลึกๆ ทีนี้สององค์นี้เพื่อนดูดวงตาพระฤกษ์นี้นี่อ่ะนะครับเลขตำแหน่งเนี่ยที่ผมเพื่อนดูเนี่ยตำแหน่งเดียวกันหมด ผมถึงบอกว่าเนื้อผงที่เจนเนี่ย มี ครับ แล้วท่านไหนจะเก็บ เห็นไหมอย่างนี้ชัดเจนไหมครับเห็นไหมครับเนี่ยดวงตาพระฤกษ์เพื่อนดูตัวอักษรเดียวกันหมดนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกเพื่อนนะครับว่าดวงตาพระฤกษ์เนี่ย ผมจะบอกเพื่อนให้แนวทางของผมถ้าเชื่อผม ต้องคมชัดลึก ถามว่าองค์ที่ไม่ชัดมีไหมมีผมจะให้เพื่อนดูองค์ที่มี น้ำปันน้ำมันตังอิ๋วเยอะนี่ เพื่อนๆเห็นไหมครับแต่เพื่อนๆเห็นเส้นสายไหมครับคม ดวงตาพระฤกษ์เห็นไหมครับเนี่ยตัวหนังสือถ้าใช้กล้องส่องกันใกล้ๆก็จะเห็นเพราะเนื่องจากว่าคราบของน้ำมันตังอิ๋วคราบของแร่นะครับ พระโบราณเนี่ยเพื่อนเวลาดินโบราณที่ผมบอกเพื่อนหลายครั้งแล้วนะครับว่าจะมีแร่เนี่ยระเบิด แร่ได้อยู่ในดินเพื่อนๆเวลาโดนทำการเผาได้ที่เนี่ย ก็จะระเบิดออกมาให้เห็น พระรอด ผงสุพรรณนางพญาพวกนี้มีหมดเลยนะครับแร่ที่ระเบิดดูง่ายนะครับสำหรับผมเนี่ยถ้าองค์ไหนที่มีแร่เยอะเนี่ยโอ้โหดูง่ายมากนะครับ ครับเนี่ยเห็นไหม นะครับคมกีบบัวเป็นกีบครับมีความชัดเจนนะครับ ถามว่าเนื้อผงอิทธิเจทำไมยิ่งคมเพราะเนื่องจากว่า เนื้อท่านอ่อนถูกไหมครับเนื้อผงเนี่ยตอนกดเข้าไปเนี่ยเราก็จะเห็นความคมชัดสีดำๆที่เพื่อนเห็นเนี่ยคือเนี่ยคือคราบกุนะครับเนี่ยที่วางไว้ในกุแต่ไม่ได้วางอยู่ด้านล่างแน่นอนต้องอยู่ด้านบนเพราะฉะนั้นเสียหายหมด แล้วพบน้อยนะครับ เป็นเนื้อที่ณตอนนี้เนี่ยมีราคาสูงนะครับ เดี๋ยวเราไปชมการขยายมวลสารกันนะครับ ผมจะให้เพื่อนดูว่าส่วนที่ เขาเรียกว่าเวลากระเทาะออกไปของเนื้อผงนะครับ เราจะเห็นเนื้อด้านในเป็นแบบไหนกัน เห็นชัดไหมครับเพื่อนเห็นชัดเจนนะครับ เนี่ยนี่คือเนื้อผงส่วนด้านข้างที่มีการหลุดล่อน เปราะบางมากต้องหยิบต้องระวังจริงนะครับเพราะเป็นเนื้อผงสมัยก่อนเนี่ยหรือชุดนี้เนี่ยผมคิดว่าน้ำมันตังอิ๋วยังไม่ได้ใส่ลงไปเยอะเป็นอาจจะเป็นการกดทดลองพิมพ์ก็ได้หรือกดเพื่อกำหนดว่าทุกพันองค์หนึ่งองค์นะครับเป็นไปได้หมดนะครับแต่อย่างที่เราบอกว่า ถ้าสร้างคนละรุ่นเนี่ยดวงตาพระฤกษ์จะต้องไม่เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสร้างในรุ่นเดียวกันแต่เป็นสุดยอดของความเก่านะครับ เราไปดูดวงตาพระฤกษ์นี่เห็นไหมครับเนี่ยคาบกุนะครับที่เห็นอยู่ ผงอิทธิเจเนี่ยหรือผงต่างๆที่ผมบอกเนี่ย ด้านในที่สีขาวๆเนี่ยเพื่อน จะต้องมีอะไรเพื่อน ใช่ไหมเมื่อกี้ที่เราบอกกันเพราะต้องมี การเผาก็จะมีเม็ดดำๆเล็กๆรายละเอียดเนี่ยอยู่ในผงทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่เป็นเป็น เป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นครับของเนื้อผงครับ เห็นไหมครับจะมีเม็ดมวลสารต่างๆที่อยู่ในผงขาวๆก็เหมือนผงช็อกเรานี่แหละเพราะต้องมีสีดำบ้างสีอะไรบ้างเพราะตอนที่ เผาเนี่ยก่อนที่มาทำเป็นแท่งช็อกเนี่ยเพื่อนนะ เมื่อเขียนไปมันก็จะเป็นผงขาวๆกระจายกันออกมานะครับจึงทำให้เราดูง่ายนะครับสำหรับพระที่เป็นพระแท้นะครับ แล้ววันนี้เนี่ยที่สิงห์นำมาให้เพื่อนชมกันเนี่ยนี่คือพิมพ์นางพญาพิมพ์สังกตินะครับ เป็นเนื้อผงอิทธิเจนะครับ เป็นปีหนึ่งสี่ของอาจารย์ถนอม สำหรับรุ่นนี้ผมบอกได้เลยสำหรับท่านที่ชมไลฟ์สดครั้งนี้นะครับสิงห์มีแบ่งให้ได้ไม่เกินห้าองค์ นะครับเพราะมีจำนวนไม่เยอะต้องเก็บไว้เพราะราคาตอนนี้เนี่ยหลายตังค์มากถ้าท่านไหนชมวิดีโอนี้นะครับ ถ้าชอบแล้วใช่ต้องการเก็บไว้บูชาพุทธคุณหลักล้านราคาเนี่ยหลักพันนะครับหลักหมื่นต้นๆหลักพันต้นๆยังพอเก็บหาได้นางพญารุ่นนี้แต่ผงอิทธิเจเป็นรุ่นที่มีราคาสูงที่สุดนะครับแล้ว สำหรับในไลฟ์นี้ถ้าท่านไหนที่เข้ามาชม ชอบแล้วใช่นะครับสิงห์มีแบ่งให้ได้แค่ห้าท่านไม่ว่ากันนะครับใครเร็วใครได้นะครับทักทาง ไอ ดี ไลน์ อย่างเดียวนะครับช่องทาง ไลน์ นะครับสิงห์จะ มี ไอ ดี ไลน์ ขึ้นให้นะครับช่องทาง ไลน์ ช่องทางเดียวนะครับแล้วผมมีรูปประกอบให้หนึ่งรูปในการเพื่อนชมกัน เพื่อนๆดูรูปภาพที่เพื่อนเห็นอยู่นะครับทั้งหมดห้ารูปด้านบนด้านซ้ายมือนั่นสภาพตอนที่ขุดเจอรูปกลางนะครับเป็นการขุด แล้วนำออกมานะครับรูปด้านล่างสุดเป็นรูโพรงที่ขุดลงไปลึกมากนะครับคนจะไปอยู่ด้านในเห็นไหมครับนะครับเห็นเสียนศีรษะของคนเนี่ยอยู่ตรงนั้นเลยนะครับลึกลงไป เมื่อนำขึ้นมาเนี่ยเนื้อพระที่ด้านขวามือล่างเนี่ยก็จะมีอยู่ในดินมีการล้างในการชำระเพราะตอนแรกๆเนี่ยไม่รู้หรอกครับก็เอาน้ำล้างทำจางเพราะสิ่งที่ล้างจนออกหมดก็จะเป็นอีกสภาพหนึ่ง สิ่งที่ล้างไม่หมดก็อีกสภาพหนึ่งสิ่งที่ยังขึ้นมาแล้วไม่ได้ล้างก็อีกสภาพมีหลายวันหน้าตามที่ผมให้เพื่อนดูนะครับแล้วนี่คือนางพญาปีหนึ่งสี่รูปภาพถ่ายเนี่ยได้มาจากคนเก่าคนแก่นะครับ ที่ตอนที่ผมไปได้พระชุดนี้มาเขาถ่ายไว้ เขาก็โหลดลงมาให้นะครับนี่คือขั้นตอนเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกว่าพระนางพญาปีหนึ่งสี่เนี่ยเป็นอะไรที่สุดยอด ยังพอ หาได้ ยังพอจับต้องได้นะครับ แต่สิ่งที่ผมบอกว่าสิ่งสำคัญนะครับดวงตาพระฤกษ์ต้องมีความคมชัดลึกท่านไหนจะไม่ลึกไม่คมบอกแท้ก็เรื่องของท่านนะครับแต่ช่องทางของผมถ้าเชื่อแนวทางของผมเนี่ยนะครับ พิมพ์จะต้องคมชัดลึกนะครับนะครับวันนี้นะใครที่เข้ามาชมวิดีโอนี้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเนี่ยสิงห์แบ่งให้ได้แค่ห้าองค์จริงๆนะครับแบ่งมากกว่านี้ไม่ได้จริงๆเพราะส่วนที่เหลือส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเก็บไว้นะครับเพราะเนื่องจากว่าเป็นพระที่ เนื้อนี้หาพบน้อยดีกว่าผมเชื่อว่าหลายท่านไม่มีเพราะถ้าเจอก็แตกหักเสียหายหมดแล้วก็ไปทำเป็นมวลสารหมดแล้วนะครับแล้ววันนี้นะครับสิงห์ขอบคุณนะครับเดี๋ยวสิงห์จะขึ้น ไอ ดี ไลน์ ให้ท้ายรายการครับท่านไหนชอบแล้วใช่ดูวิดีโอนี้จบแล้วทักมานะครับวันนี้นะครับแล้วพบกันไลฟ์หน้านะครับสวัสดีครับ